จะต่างกันมากเลยนะครับผมเคยทำรีวิวไว้เมื่อ 20 ปีก่อนนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ ก็ทำรีวิวในกลุ่มในเพจ ในยุคนั้นนะครับ กลับกลายเป็นว่า ปืนไบคาเนี่ยราคาขึ้นสูงลิ่วเลยตั้งแต่นั้นมาเป็นต้นมานะครับ ไม่รู้เป็นเพราะว่าคลิปของผมในตอนนั้นหรือเปล่านะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจาก 20 กว่าปีผ่านไปนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ รีวิวเดี่ยวไบคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งนี้ ต่างจาก ไบคาที่ผมเคยมีนะครับ คือ ลำกล้องเขาไม่ใช่ลำกล้องเป็นหลังสะพานนะครับผมการเล็งอาจจะยากง่ายสำหรับบางคนนะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ย ผมว่ายากนะ ถ้าให้ผมเล็งแบบไม่มีสะพานเนี่ย แต่ก็มี กระดุมนะครับผม หรือว่าหมุดศูนย์หน้าแบบนี้นะครับเป็นตัวช่วยเล็ง ก็คือยังพอให้เห็นจุดทาบ เป้าได้นะครับ แล้วก็ ขออนุญาตเหมือนเดิมนะครับผม ขออนุญาตปิดทะเบียนนะของเจ้าของปืนนะครับ ให้เห็นแค่นำหน้าครับชมคือเชียงใหม่นะครับ01ก็คืออำเภอเมืองนะ ซึ่งปืนกระบอกนี้ เจ้าของอนุเคราะห์ให้ทำการรีวิวนะครับ สำหรับรุ่น เป็นรุ่นMP นะครับ 18E MK นะครับผม ขีด M ก็คือเป็นรุ่นของเขานะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าถ้าเป็นกลกขาวหรือ หลังสะพานจะเป็นรุ่นไหนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป Shorts ก็ความยาวเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อ ให้รับชมกันเป็นสั้นๆอีกครั้งหนึ่ง